สวัสดีครับ Talk Buster Review นะครับ วันนี้อยู่กันในเรื่อง The Shadow Age ครับ แผนระห่ำใหญ่ฟัดเดือด เรื่องนี้เนี่ยต้องบอกว่าเซอร์ไพรส์มาก เพราะว่าผมก็ไม่คิดว่ามันจะเป็นหนังที่ผมสนใจเท่าไหร่ในช่วงแรกๆนะครับก็รู้สึกว่ามันเป็นหนังที่มีความเป็นหนัง jackiechan อะหนังเฉินหลง ปกติทั่วไปธรรมดาธรรมดานั่นแหละ แต่ว่าพอเราได้รับเชิญไปดูเนาะก็รู้สึกว่านี่คือหนังที่เซอร์ไพรส์แล้วก็สร้างความน่าตื่นตาตื่นใจนะครับน่าติดตามตลอดทั้งเรื่องเลย โดยที่เนื้อเรื่องใน The Shadow Age เนี่ยครับเขาจะเกี่ยวข้องกับตำรวจที่เขาปลดเกษียณไปแล้วนะครับ แต่ว่าเขาถูกเรียกตัวกลับมาตามจับกลุ่มโจรกลุ่มหนึ่งครับ เป็นกลุ่มโจรที่เขามีความฉลาดเฉลียวอย่างมากเลยนะครับ แล้วก็มาพร้อมกับการที่เขาต้องคอยฝึกฝนตำรวจรุ่นใหม่ในการที่จะทำภารกิจนี้ไปพร้อม ๆ กันนะครับ ใน The Shadow Age นะครับ เป็นหนังที่ถ้าว่าง่ายๆครับมันคือหนังของตำรวจจับโจรนั่นแหละครับ แต่ว่าไอ้โจรในเรื่องนี้เนี่ยมันฉลาดหลักแหลมมากๆ หลักแหลมขนาดที่มันสามารถหลอก AI นะฮะในเนื้อเรื่องเนี่ยเขาจะมี AI ในการที่จะใช้ในการตามจับหรือว่าวิเคราะห์แผนการของผู้ร้ายได้ ซึ่งไอ้กลุ่มโจรที่อยู่ในเรื่องเนี่ยมันก็สามารถที่จะหลอก AI พวกนั้นได้ด้วยเหมือนกัน มีทั้งแผนการแล้วก็วิธีการอันแยบยลในการที่จะต่อสู้กับตำรวจที่เขามีฝีไม้ลายมือสูงมากนะครับ ปกติแล้วเวลาที่เราดูหนังตำรวจจับโจรเนี่ยเราจะเห็นว่าตำรวจเนี่ยเขาจะ เรียกว่าไม่ค่อยฉลาดเท่าไหร่เนาะแต่ว่าในเรื่องนี้เนี่ยผมว่าตำรวจเนี่ยฉลาดพอตัวนะครับฉลาดมากๆเลย ฉลาดเหมือนเราเป็นคนดูอะฮะว่าเอ้ยตามจับไอ้นู่นสิตามจับไอ้นี่สิตามจับไอ้นั่นสิส่วนใหญ่เวลาเราดูหนังแบบนี้เนี่ยเราจะคิดแบบนี้ครับเราจะตามทัน แต่ว่าพอเราไปดูหนังเรื่องนี้เนี่ยเราตามทันก็จริงครับแต่ว่าไอ้โจรที่อยู่ในเรื่องเนี่ยมันเซอร์ไพรส์กว่า มันสร้างความเซอร์ไพรส์ให้กับตำรวจแล้วก็คนดูอย่างเราๆได้ แบบแทบจะไม่ขาดสายเลยนะครับ โดยที่ตัวของเฉินหลงนะฮะรับบทเป็นตำรวจปลดเกษียณนะครับเขาถูกเรียกตัวกลับมาเพื่อที่จะมาฝึกสอน train ตำรวจรุ่นใหม่นะครับให้ทำภารกิจที่เรียกว่าเป็นเหมือนภารกิจแฝงตัวระดับลึกเลยนะครับในการตามจับกลุ่มของโจรกลุ่มนี้ครับตลอดทั้งเรื่องเนี่ยมีความหักเหลี่ยมไปหักเหลี่ยมมานะครับตัวของเราเองก็อาจจะรู้สึกว่าเดาทางถูกบ้างเดาทางไม่ถูกบ้าง แต่ยังไงซะสิ่งที่มันเกิดขึ้นตลอดทั้งเรื่องเลยก็คือความสนุกความมันนะครับถึงแม้ว่าตัวของ jackiechan ตัวของเฉินหลงเนี่ยจะอายุ 71 แล้วนะแต่ว่าการที่เขามาเล่นฉากบู๊อะฮะมันก็ยังมีความเป็นวิ่งสู้ฟัดอะเป็นเฉินหลงแบบที่เราคุ้นเคยกันดีอยู่ แล้วก็ผนวกกับแอคชั่นของดารารุ่นใหม่นะครับที่ผมว่าทำได้ลงตัวดีนะ แต่ละคนเนี่ยดูมีสไตล์ค่อนข้างเฉพาะตัว แล้วก็ทำให้เราได้รู้ว่าการแสดงของเฉินหลงเนี่ยเขามีความเก๋าเกมมากๆ ถึงแม้ว่าต้องมาเล่นฉาก stunt หรือว่าฉากบู๊คู่กับเด็กรุ่นใหม่ก็ตามนะครับนักแสดงหลักๆในเรื่องนี้เนี่ยจริงๆแล้วผมว่ามีอยู่ 3 คนหลักๆแล้วกันนะครับ คนแรกก็คือตัวของ jackiechan หรือเฉินหลงนั่นแหละครับ คนที่ 2 เป็นตัวร้ายครับ เหลียงเจียฮุยหลังๆมาก็เห็นแกเล่นเป็นตัวร้ายเยอะนะ ล่าสุดเห็นแกเล่นในไอ้นี่ไหมมังกรหยกอ่ะเป็นพิษประจิมอะฮะ แล้วก็จางจื้อเฟิง คนนี้หน้าตามีเสน่ห์มากนะครับ น่ารักมากเลยนะฮะ ถ้าใครที่ดูแล้วรู้สึกชอบตัวละครไหนเป็นพิเศษ ไม่ต้องแปลกใจนะครับ ทุกตัวละครถูกสร้างมาให้มีเสน่ห์เฉพาะตัวมากๆ โดยเฉพาะเหล่าตัวร้ายอยู่ในเรื่องนะครับ คัดหน้าตามาแบบ ผู้ชายด้วยกันเห็นยังหลงนะฮะ ผมรู้สึกเลยว่าผมก็ยังหลงความหล่อความ bad bad ของตัวร้ายอยู่ในเรื่องนะ ถ้าใครที่แบบเป็นผู้หญิงที่ชอบแบบผู้ชาย bad bad อ่ะชอบผู้ชาย bad boy อ่ะฮะ เรื่องเนี้ยผมว่าได้เต็มเต็ม bad แบบบู๊ก็ได้บุ๋นก็ได้ เก่งด้วยฉลาดด้วย โอ้โห ครบเครื่อง ใช้คำว่าครบเครื่องได้เลยนะฮะ ถ้าให้นิยามง่ายๆกับ The Shadow Age แผนระห่ำใหญ่ฟัดเดือด ผมว่ามันคือหนังนอกกระแส หนังนอกกระแสที่ทำให้คนดูอย่างเราๆอะฮะ รู้สึกว่ามันเซอร์ไพรส์ ถึงแม้ว่าคุณจะไม่เคยดูตัวอย่างมาเลยนะ ไปดูตัวอย่างสักรอบหนึ่งก็ได้ มันอาจจะหลอกคุณได้แหละฮะ ตัวอย่างเอาจริงๆตัวอย่างมันหลอก ตัวอย่างมันหลอก แต่ว่าพอคุณดูตัวอย่างแล้วเนี่ย คุณเข้าไปดูในโรงอ่ะ คุณจะรู้สึกว่าโอ้เรื่องนี้ เจ๋งจริง สนุกจริง น่าติดตามจริง ไปติดตามกันด้วยนะครับ กับ The Shadow Age แผนระห่ำใหญ่ฟัดเดือดครับ